สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาบอกวิธีทำให้ขนคิ้วเยอะที่ช่วยเปลี่ยนคิ้วน้อยคิ้วบาง ปัญหาชวนกลุ้มของคุณให้หมดไป งานนี้คิ้วเข้มสวยดกดำสมใจอย่างแน่นอนนะครับหนึ่งก็คือการใช้ดอกอัญชัน ซึ่งวิธีทำก็ไม่ยากเพียงแค่ให้คุณนำดอกอัญชันมาล้างให้สะอาด แล้วบดเอาแต่น้ำจากนั้นนำไปทาให้ทั่วคิ้วทั้งสองข้างทิ้งไว้1 ชั่วโมง รอจนแห้งสนิทนะครับ หรือทาก่อนนอน ซึ่งการทำเช่นนี้จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือด กระตุ้นรากขนทำให้ขนคิ้วดำเข้มมากขึ้นได้นั่นเองนะครับ 2 ก็คือการใช้น้ำมันมะกอก โดยให้คุณใช้คัตตันบัตจุ่มลงในน้ำมันมะกอกชนิดบริสุทธิ์ ให้ชุ่มพอประมาณ จากนั้นจึงนำมาทาบางๆที่คิ้วทั้งสองข้าง แล้วนวดเบาๆทิ้งไว้ 10 นาที วิตามินอ e และก็วิตามิน B ที่อยู่ในน้ำมันมะกอก จะช่วยบำรุงให้ขนคิ้วยาวและแข็งแรงได้นั่นเองนะครับ 3 ก็คือการใช้นมสดทำได้ง่ายๆ โดยการใช้สำลีชุบน้ำนมพอประมาณ แล้วนำมาทาหรือกดลงไปตามแนวคิ้วทั้งสองข้าง ทิ้งไว้จนแห้งแล้วก็ล้างออกนะครับ โปรตีนแร่ธาตุและก็วิตามินที่อยู่ในน้ำนมจะช่วย กระตุ้นให้รากขนทำงานได้ดียิ่งขึ้น เพิ่มความแข็งแรงและเพิ่มความยาวได้ดีอีกด้วยนะครับ 4 ก็คือการใช้ปิโตรเลียมเจลลี่ ถ้าคุณไม่รู้ว่ามันคืออะไร ผมจะบอกว่าปิโตรเลียมเจลลี่ก็คือวัสลีน ที่ใครๆก็รู้จัก เนื่องจากในปิโตรเลียมเจลลี่มีประโยชน์ในด้านการกักเก็บความชื้นได้โดยตรง เมื่อทาลงบนผิวหนังหรือส่วนต่างๆ ก็จะช่วยให้รูขุมขนชุ่มชื้นและก็ขนคิ้วดกหนาดำเงาได้ง่าย ๆ เพียงแค่คุณนำมาทา ลงบนแนวคิ้วก่อนนอนเป็นประจำ แค่นี้คุณก็จะมีคิ้วเข้มสวยได้แล้วนั่นเองนะครับ 5 ก็คือตัดเล็มขนคิ้วบ่อยๆ วิธีนี้นับว่าเป็นวิธีง่ายๆ ที่ช่วยกระตุ้นการทำงานให้ขนคิ้วยาวขึ้นได้ แต่ทว่าสำหรับใครที่กลัวว่าเล็มขนคิ้วแล้วจะแหว่งหรือไม่เป็นทรง อาจเขียนโครงคิ้วหรือร่างไว้คร่าวๆก่อน แล้วค่อยๆ ใช้กรรไกรเล็มทีละนิด รับรองได้ว่าคิ้วยาวขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับ 6 ก็คือการใช้ conditioner บำรุงคิ้ว มีหลายๆ คนอาจจะเคยเห็นไอเทมชิ้นนี้ผ่านตามาบ้าง เนื่องจากว่า conditioner บำรุงคิ้วจะมีลักษณะเป็นแท่งคล้ายมาสคาร่า แถมการใช้งานก็คล้ายคลึงกัน เพียงนำมาปัดบำรุงคิ้ววันละ 1-2 ครั้ง ก็จะช่วยบำรุงคิ้วบางให้ดูหนาและก็ดกดำขึ้นได้ไม่ยากเลยนะครับ และไม่ว่าจะเป็นยังไงก็แล้วแต่วิธีที่ผมนำมาแนะนำทั้งหมดนี้ คุณจำเป็นจะต้องทำติดต่อกันเป็นประจำ ตั้งแต่ 1-2 เดือนขึ้นไปเป็นอย่างต่ำนะครับ เพื่อช่วยให้การบำรุงเป็นไปอย่างต่อเนื่อง และก็มีประสิทธิภาพนั่นเอง ถ้าหากคุณได้เคล็ดลับดีๆจากคลิปวิดีโอนี้ไปแล้ว ผมก็ขอให้คุณกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ และก็ขอให้คุณติดตามช่อง YouTube นี้ไว้ด้วย และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับแห่งความสวยในครั้งต่อไป และผมขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณมีแต่รอยยิ้มนะครับ สวัสดีครับ